เหมือนจะยืนเป็นสามกองหลังนะครับ ชนะสอนนี่ขยับขึ้นไป ยืนสูงกว่า กองกลางอ่างทองอีกครับเอาแล้วตรงนี้มีจังหวะปะทะกันผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับ บอลของทางด้านจาจุรีโอ้โหแล้วเจอตัดฟาวทันทีครับพัชรกร เลือกตัดสินใจตัดฟาวตรงนี้ครับ กำลังจะลุยขึ้นหน้าอยู่แล้วครับวรเดช ก็มาไม่ทันแล้วครับพัชรกร แต่ว่าพุทธศิลป์ยังใจดีอยู่นะครับยังไม่มีการฆ่าโทษอะไรครับจังหวะตัดฟาวเมื่อสักครู่ อ่างทอง ธีรพลให้มาครับพัชรกรเห็นแล้วครับทางขวาจะเปิดให้กับ เกริกพลอาบรำ บอลสุดท้ายน่าจะไปโดนแนวรับของจามจุรีนะครับ ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วครับ ในช่วงครึ่งแรก ยังไม่มีสกอร์นะครับโอกาสก็พอๆกันเลยครับสำหรับ อ่างทองแล้วก็จามจุรี และดูบอลยาวตรงนี้พยายามจะเกี่ยวเล่นปฏิภาณบอลไม่เชื่องเท้าครับปูแล้วสุดท้าย ก็ดักทิ้งออกข้างไป โอ้เกมนี้นี่ก็รับบอลค่อนข้างเยอะเลยครับณัฐวุฒิผู้บุญ อ่าครับบอลยาวเปิดเปลี่ยนแกนมาแม่นกันกับปฏิภาณแล้วเกลือพลไปแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าปฏิภาณบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตามแย่งคืนตรงนี้บอลยังไม่ออกด้วยครับปฏิภาณปั้นหนึ่งเพชร เจอล้อมหน้าล้อมหลังยังแก้ไขมาได้แล้วจังหวะนี้มีฟาวล์ซะก่อนล่ะครับ เสียบอลแล้วครับตรงนี้จังหวะแก้ไขกันมาของอ่างทองพัชรกรขวาเพื่อนไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะเปิดตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเปิดแรงเอาไปเอง พยายามจะ จ่ายบอลให้กับปฏิภาณนะครับที่ ริมเส้นฝั่งขวาครับ บอลออกข้างแต่ก็ถือว่ามีโอกาสได้ขึ้นมากดดันจากบอลทุ่มตรงนี้แหละครับ